เอาถังปั่นหมาดออก แล้วหมุนแปรงขัดเข้ากับเครื่องซักผ้า จากนั้นเปิดน้ำ โดยใส่น้ำให้สูงกว่า หรือเท่ากับแปรงขัดเมื่อใส่น้ำในระดับที่ต้องการแล้ว ใส่ผงซักฟอก จากนั้นนำรองเท้าแตะที่จะทำการซัก ใส่ลงในเครื่องซักผ้า เสร็จแล้วเสียบปลั๊ก แล้วหมุนสวิตช์โหมดไปที่ตำแหน่งซัก จากนั้นหมุนลูกบิดเพื่อตั้งเวลาในการซัก โดยการหมุนให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา สำหรับการตั้งเวลาการซัก สามารถเลือกเวลาการซักได้ตามต้องการ และสามารถตั้งเวลาการซักสูงสุดได้นานครั้งละ 15 นาที เมื่อซักเสร็จ หรือเมื่อเครื่องตัดการทำงาน นำรองเท้าแตะออกล้างให้สะอาด เมื่อสะอาดแล้วปล่อยไว้ให้แห้ง เมื่อแห้งแล้วก็สามารถนำรองเท้าแตะไปใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีทำความสะอาด หรือวิธีซักรองเท้าแตะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ